ค่ะพี่ก๊อฟเริ่มที่หน้าพี่ก่อนนะ พี่ครับ นี่วันเกิด happy birthday ยัง
ยัง Happy Birthday ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ พ่อ ยังพ่อกับแม่ทีหลัง
พอ
ยังแม่อย่าเพิ่งไป
ยังไม่ต้องให้ยังไม่ต้อง
happy birthday กูยัง
โอเค Happy Birthday พี่ปุ๋ยขอให้มีความสุขมากๆครับ
พ่อก็อยากจะได้เพื่อนนั่นน่ะ หายก่อนแล้วนู่นนะ
Happy Birthday พี่ปุ๋ยขอให้มีความสุข
ขอให้มึงสวยเยอะนะหน้าเนียนนะวันนี้เนียนเนียนเทียบหน้ากูเลยอะแบบ
จากฮ่อง
อ่ะแป๊ะจะ
กลับจากฮ่องกงมา
แม่จ๋า
สี่คู่
เปล่ายังแม่ที่หลังกับพ่อก่อนเดี๋ยว
นนกำลังกินอยู่อย่าเพิ่ง
<coughs> นน มึงหยุดกินก่อนได้ปะ
ไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวกูต้องถ่ายมึง
แม่จะบอกว่า Happy Birthday
แดกด้วย โยสตับอ่ะกูถ่ายมึงกิน
ไอ้ก็ไม่จะกินเลย
จบปะอ่ะนั่นแดกเลย
ว่าเต็มกล้องเลยนู่น
อุ้ยลิ้นออกมาด้วย วันเกิดกู happy birthday
Happy birthday ค่ะ
นู่นเต็มปากเลย
โอ้โห นี่ไม่มีมารยาทนะเนี่ย
น่ารักนะ
คนเขาแบบกินเต็มปากนี่จะพูดอ่ะ อุ๊ยเขินด้วยอ่ะ
นู่นบอกไม่เอาเลย
happy happy ยัง
Happy birthday พี่ปุ๋ยขอให้มีความสุขมากๆ สวยวันสวยคืนร่ำร่ำรวยรวย
จริงปะเนี่ย อ่ะขอให้ความอวยพรนั้นกลับไป โอเคจ้า
ขอบคุณ
สาธุสาธุสาธุ
Happy Birthday
แค่เนี้ย
ขอให้สวยวันสวยคืน หุ่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อุ้ยไม่เป็นไรสวยอยู่แล้วแบบว่า <laughs> ยังใช่ปะ เออ
ฮะ โอเคครับพี่
ก็จะคุยกับคนนี้คนนี้ แก อยู่กูบ้าง
<laughs>
ที่หลังอ่ะเตรียมมันก่อนนะ
ไม่ใช่ Happy Birthday แบบว่าแบบ นะ
Happy Birthday ขอให้สวยสวยอะไรอย่างนี้
แบบอยากรวยมากกว่าอะไรเงี้ย
อยากขอให้รวย ขอให้มีบ้านหลังใหญ่
ขอให้พรยังมีการขอเขาอีกว่าให้อวยพรเนี่ย
ยังมีเลือกพรด้วยนะ
มีเรื่องพรด้วยนะ
ไม่ใช่แบบ มันเป็น feeling มันเป็น feeling ใช่ปะ
โอเคค่ะโอเค
รวยไงใช่
นมใหญ่
อ่ะถูกต้องโอ้โห เพลงมีไฟ เอ๊ะโยจิเพไฟหรือเปล่าโยจิ
ชาตินี้จะมีหรือเปล่าอ่ะ
เพ
พี่ปุ๋ย
หลายทีไปปะ
พี่ปุ๋ย
ว่าถึง100เนี่ย
ชาตินี้มีหรือเปล่า
เลทไป
เสริมมะพี่ปุ๋ย
ชาตินี้จะมีหรือเปล่า
เสริมมะ
ไม่เป็นไรกูแอนได้
พี่ปุ๋ยเสริมเลย
โอเคนะ
ไปเสริม
เดี๋ยวก่อนอีกประมาณสัก2 ปีนะ ใหญ่แน่ <laughs> มันเป็น feeling นี่ยังไม่จบกับตัวเองใช่ปะ น้องเนยค่ะวันนี้วันเกิดพี่นะคะ
ค่ะขอให้มีความสุขมากๆร่ำๆรวยๆมีเงินทองก็อย่าลืมน้องลืมนุ่งค่ะแบ่งกันชงแบ่งกันใช้
ฮะ
ถ้าโอเคค่ะ
มากไปปะ
<laughs>
เฮ้ยเราเล่น
ไม่เป็นไร ขอให้สวยๆก็อย่าถ้าลดหุ่นอย่าเจอกันได้นะคะ
นี่ ขอให้เราไปลดหุ่นหน่อยนะ เราขาวใช่แล้วเราก็
พี่ไม่ถ่ายหน้าเขาแล้วไปถ่ายอะไรเขาอ่ะ
ได้ ป้ากูแบบว่าโชว์หุ่นแบบว่าพอมาเห็นอีกปีนึงโอ้ยน้องแบบว่านะ
เออแบบมีเด็ก
พี่อย่าไปถ่ายอะไรเขามากเนี่ย
มีดงมีเด็กมีผู้ชายก็แบ่งให้น้องมากน้องโสดอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่เอาผู้ชาย
อ๋อ พี่แบบก็ขอให้ มีหน้า
นุ่น
อกฟูอย่างเงี้ยค่ะ
เอาถ่ายตรงเขา
ออกฟูด้วยนุ่นมึงบอก
เอารูฟิตได้ป่ะ
แฟนเป็นผู้หญิงอะ
ก็ได้ก็ได้ค่ะ
ปะล่ะ
บ้าง
อันนี้ก็แบบนะ พวกเราแบบว่า <laughs> นี่แม่งหมดเลยเนี่ยไอ้กายเพศเนี่ยไอ้กายเพศ
ช่วยเต็ม
<laughs> กูด้วย
อะไรนะ
<laughs> ฮะมึง อันนี้ไม่ใช่มันเหมือนกัน ไม่เอาผู้ชายที่แบบนี้นะโอเคนะขอบคุณมากเดี๋ยวอุบมา นานแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงเลย ใช่ปะ ปะล่ะ
ถ่ายให้พี่ปุ๋ย
ทำเฮีย
ถ่ายให้พี่ปุ๋ย
เดินไปตามน้อง
งงปะล่ะแบบว่าเออนะไม่เป็นไร
เออเดินไปเถอะเดินไปเถอะ
แม่
เกิดหนูให้เจริญเจริญ
พ่ อก่อน
พ่อก่อน มาพูดกัน
พ่อกับแม่
นี่ก่อน
อวยพรหนิวันเกิดหนูแล้ว
Happy birthday เมื่อกี้ก็อวยแล้วรอบไงให้อวยอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ก็อวยไปแล้วนะ
ไม่
ให้มีความสุขความสุขตลอดนะคะขอให้ใช้เงินน้อยๆหน่อย
โอ้ ยืมก่อน
เอาล่ะให้ใช้เงินน้อยๆนะคะ
พ่อ นั่งนี่เรา
เอาเงินมันอยู่
ถ่ายวิดีโอไว้
มันไม่ได้เสียเงินนะพ่อ
หนูรักพ่อรักแม่นะ
ค่ะแม่ก็รักหนูนะคะ
แค่นั้นแหละ โอเค สู้สู้อดทน ใช่ปะหนูก็รวยแล้วพ่อ สู้เลย
จริง นี่ลูก มือกล้องเขา
ได้แบบเฮ้ยแบบว่านะ
มือกล้องเขากุ้มใจแล้วลูก
ไม่เป็นไร
ใหญ่มากเลยว่ะคนนี้ หมดแล้วใช่ป้าแบบว่า
อะไรคะ
ครับ